สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คน ทั้งไกลทั้งไกล ทั้งในประเทศนอกประเทศ มื้อนี้ลุงลม พามาใส่ ใส่กุ้งคือเก่าครับ ว่ามื้ออื่นเช้าเฮาสิได้บ่ได้ ใส่ไปแล้วล่ะครับ ใส่ไปแล้ว พูดละรอยามมื้ออื่นเช้าครับ ตอนนี้ก็ ค่ำพอดีครับ เอาติดตามน้องกันพ่อแม่พี่น้อง สู่ขู่สู่คน เบื้องหลังนี่พี่น้องที่ไหน โอ้มึงเขียนแถว เบื้องน้ำลึกตรงที่ เออน้ำลึกไข่แน่พี่น้อง ได้อยู่บ่ถึงว่าหลาย ไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ลุงลมเด้อ พอได้เป็น เพื่อนเป็นหมู่ ได้เป็นกำลังใจ ลุงลมบ่ได้ลงคลิปหลายมือแล้ว ค่าบุญค่างานเอ้า เบิ่งเบิ่งอันนี้พี่น้อง คือคือเขาบ่จะอันบ่โอ้ หน่อยๆพี่น้อง โอ้ บ่ใครถือกะ เออ เบิ่งหลังพี่พี่น้อง หลังนี่ อยู่ในป่าเนี่ย อันนี้ก็บ่ใครถือกว่ะ โอ้สงสัยหัวอาหารบ่ดี ไปติดตามกันอีกพี่น้อง หลังต่อไป หลังต่อไป หลังต่อไปทั้งหน้าพุ่นครับ ว่าที่ถือบ่ถืออะ หลายหลังซื่อๆโอ้ย ครับ นี่ เบิ่งน้ำการ เอามาหลุ่นความหมันเบิ่ง โอ้ยบ่ใครถือพี่น้อง อืม เอา บักหอยเข้าไป เอา สิได้ป่นได้แก้วอยู่ดอกพี่น้อง ไปติดตามกันอีกห้อง เอ๊ะแต่หลังบ่ บ่ใครถือว่ะ หอยเข่ามัน อ่าพอได้ ปน พี่น้องพอได้ปน ไปติดตามกันอีกพี่น้อง พอได้ปนพอได้ปน หลังนี้พี่น้อง เอ้หัวอาหารฟู่ บ่เคยถือ บ่เคยถือเออบ่ถือเลยเหรอเนี่ย อืม บ่ถือคือมันคนลงมายาม มันคนหลักยาม หลังนี้พี่น้อง หลังนี้หลังนี้ อืม หลังนี้ใครเนี่ยอยู่ หลังนี้ถือพี่น้อง หลายอยู่เลย อืม ไป กันพี่น้อง อีกหลังหนึ่ง อีกหลังหนึ่งอีกหลังหนึ่ง หลังสุดท้ายพอได้ปนบ่ บ่หากินทางไกลพี่น้องเอ้ย บ่หากินทางไกล คือของพาน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย เบื้องหลังสุดท้ายพี่น้อง เบื้องหลังสุดท้าย คือบ่ เอ๊ะคือบ่ใครถือว่ะ บ่ค่อยถือกับพี่น้อง มันเป็นอย่างบ่ถือ ไปเอา เอา ขาดดิ อืม โอ้ไปถือดอกพี่น้อง ได้แก้วยืดละนะ ต้นอีเตียนอยู่ จังเลยก็พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งเฮาสรุปอยู่บ้านว่าเฮาสิได้แก้วได้ป่น มันบ่ไกลถึง ไปพอกัน สรุปอยู่บ้านครับได้พ่อแก้วบ่ มื้อนี้ได้กุ้งครับพี่น้อง ได้หลายอยู่ครับ นี่ กุ้งไหมเตียนเด่นเลยครับคุณ โอ้ ว่าสีท้ายให้เบิ่ง เอากล้อง โกโปรไปลืมเอาการ์ดไปพี่น้อง บ่ใส่ memory card ไปนำ โอ้ยยังว่า อันนี้หมูปลาบูครับ ปลาบูมันเข้าไปกินกุ้ง ได้หลายอยู่ครับคุณ นี่คุณหอยครับคุณหอยเข่า ดูคุณ ที่นี่ก็สิมาใส่ถุง ครับ ถุงสดๆ ฝนตกอากาศบ่เปลี่ยนใจพี่น้อง
ผู้ใดอยากกินมาเด้อ ไปก้อย ใส่บักกอก
ก้อย เอาไปส่งเพิ่นครับ เพิ่นสั่ง สิก้อย เอ้า ติดตามน้ำกันพี่น้อง ตามน้ำกัน
ไล่ไปบ่
หลายอยู่ เอาตัวเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ มันบอก เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งเอากล้องไปอย่างดี กลับมาเอาโทรศัพท์ถ่ายเอานี่เบิ่งดู โอ้ เอา สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ